สวัสดีครับท่านผู้ชมกับผมติ๊กฮีโร่ก็กลับมารับใช้แฟนๆอีกเช่นเคยนะครับ ผลการคำนวณงวดนี้ออกมาแล้วนะประจำวันพุธ 22 มิถุนายน 2565 นะครับ เลขเด่น 7 8 0 1 5 ตัวเน้นตัวเจาะนะฮะ380 381 481 ชุดรองนะฮะ870 871 371ส่วนชุด2ตัวนะ80 81 85นะครับตัวเน้นตัวเจาะนะ80 81 85ชุดรองนะฮะ70 71และ75ต่อไปเป็นเลขท้าย2ตัวหน้านะฮะเป็นเลขท้าย2ตัวหน้า งวดประจำวันพุธที่22มิถุนายน2565ผลปรากฏการคำนวณออกมาแล้วนะเด่นเลข7เลข8เลข4เลข5และเลข0จับชุดนะฮะ74 75 70 79 84 85 80 89ตัวเน้นตัวเจาะนะฮะ74 75 84 85ถ้าท่านชื่นชอบก็ช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe โดยเฉพาะกดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดโอกาสในการทำคลิป นำมาเสนอในคลิปต่อๆไปนะครับ EP นี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับผม